บทสาธยาย ปฏิจจสมุปบาททั้งโดยอนุโลมและโดยปฏิโลม อวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย สังขาระปัจจยาวิญญาณัง เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ วิญญาณปัจจยา นามรูปัง เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป นามรูปะปัจจยาสรายตนัง เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสรายตนะ สรายตนะปัจจยาผัสโส เพราะมีสรายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ ผัสสะปัจจยาเวทนา เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เวทนาปัจจยาตัณหา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา ตัณหาปัจจยาอุปาทานัง เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน อุปาทานะปัจจยาภโว เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ ภวะปัจจยาชาติ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ชาติปัจจยาชรามรณังโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสาสัมภวันติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสอุปายาสทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน เอวเมตัสสะเกวลสะทุกขขันธัสสะสมุทโยโหตีติ ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ ชาติปิทุกขาแม้ความเกิดเป็นทุกข์ ชราปิทุกขาแม้ความแก่เป็นทุกข์ มรณัมปิทุกขังแม้ความตายนั้นเป็นความทุกข์ โสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสา แม้ความโศกเศร้า ความเสียใจ ความพิไรรำพัน ความวิบัติพลัดพรากจากสิ่งที่รักจากสิ่งที่พอใจนั้นเป็นความทุกข์ อปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ความประสบกับอารมณ์ที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าพอใจนั้นเป็นความทุกข์ ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ความวิบัติพลัดพรากจากสิ่งที่รักจากสิ่งที่พอใจนั้นเป็นความทุกข์ ยัมปิจฉังนลัพพติตัมปิทุกขัง มีความปรารถนาความอยากได้สิ่งใดแล้วไม่ได้สิ่งนั้น นั้นเป็นความทุกข์ ว่าโดยรวมโดยย่อแล้ว การเข้าไปมีอุปทานยึดมั่นในขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ นี่คือ ทุกข์ใน ทุกขอริยสัจในธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ที่ แสดง เป็นส่วนหนึ่งที่เป็น ส่วนที่เกี่ยวเนื่องกันใน ปฏิจจสมุปบาทในส่วนของชาติ นั้นแสดงให้เห็นว่า ส่วนที่พระศาสดาได้กล่าวไว้นั้นคือทุกขอริยสัจ ในปฏิจจสมุปบาท เมื่อเราพิจารณาอย่างนี้เราก็จะเห็นว่านี้เป็นส่วนของ ทุกข์ที่ควรกำหนดรู้เป็นทุกขอริยสัจ เมื่อเราพิจารณาย้อนกลับขึ้นไปส่วนบนก็จะเป็นส่วนของสมุทัย เหตุให้เกิดทุกข์ ชาติ คือเหตุ ปัจจัย ความเป็นไปแห่งปฏิจจสมุปบาทนั้น มีอยู่ ชาติ เราทำเองหรือมีใครทำให้ ชาตินั้นทั้งเราไม่ได้ทำเองทั้งไม่มีใครทำให้ ชาตินั้นมีได้เพราะมี ภพเป็นปัจจัย ภวะปัจจยาชาติ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ภพนั้น คือเหตุปัจจัย ความเป็นไปแห่งปฏิจจสมุปบาทนั้น ภพนั้นเราทำเองหรือมีใครทำให้ ก็ภพนั้นทั้งเราไม่ได้ทำเอง ทั้งไม่มีใครทำให้ ภพนั้นมีได้เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัย อุปาทานะปัจจยาภโว เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ อุปาทานนั้นคือเหตุ ปัจจัยความเป็นไปในปฏิจจสมุปบาทนั้น ก็อุปาทานนั้นเราทำเองหรือว่ามีใครทำให้ อุปาทานนั้นทั้งเราไม่ได้ทำเองทั้งไม่มีใครทำให้ อุปาทานนั้นมีได้เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัย ตัณหาปัจจยาอุปาทานัง เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน ตัณหานั้นคือเหตุ ปัจจัย ความเป็นไปแห่งปฏิจจสมุปบาท ก็ตัณหานั้นเราทำเอง หรือมีใครทำให้ ก็ตัณหานั้นทั้งเราไม่ได้ทำเองทั้งไม่มีใครทำให้ ตัณหานั้นมีได้เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัย เวทนาปัจจยาตัณหา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา เวทนานั้นคือเหตุคือปัจจัยความเป็นไปแห่งปฏิจจสมุปบาทนั้น ก็เวทนานั้นเราทำเองหรือมีใครทำให้ ก็เวทนานั้นทั้งเราไม่ได้ทำเองทั้งไม่มีใครทำให้ เวทนานั้นมีได้เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย ผัสสะปัจจยา เวทนา เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา ผัสสะนั้นคือเหตุคือปัจจัย คือความเป็นไปแห่งปฏิจจสมุปบาท ผัสสะนั้นเราทำเองหรือมีใครทำให้ ก็ผัสสะนั้นทั้งเราไม่ได้ทำเองทั้งไม่มีใครทำให้ ผัสสะนั้น มีได้เพราะมี สรายตนะ เป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ ผัสสะ สลายตนะปัจจยาผัสโสเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ สลายตนะนั้นคือเหตุ คือปัจจัยคือความเป็นไปแห่งปฏิจจสมุปบาท ก็สลายตนะนั้นเราทำเองหรือมีใครทำให้ สลายตนะนั้นทั้งเราไม่ได้ทำเองทั้งไม่มีใครทำให้ สลายตนะนั้นมีได้เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย นามรูปปัจจยาสลายตนัง เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสลายตนะ นามรูปนั้น คือเหตุคือปัจจัย ความเป็นไปแห่งปฏิจจสมุปบาท นามรูปนั้นเราทำเองหรือมีใครทำให้ ก็นามรูปนั้นทั้งเราไม่ได้ทำเอง ทั้งไม่มีใครทำให้ นามรูปนั้นมีได้เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัย วิญญาณ ปัจจยานามรูปัง เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป วิญญาณนั้นคือเหตุ คือปัจจัย คือความเป็นไปแห่งปฏิจจสมุปบาท วิญญาณนั้นเราทำเองหรือมีใครทำให้ ก็วิญญาณนั้นทั้งเราไม่ได้ทำเอง ทั้งไม่มีใครทำให้ วิญญาณนั้นมีได้เพราะมี สังขารเป็นปัจจัย สังขาระปัจจยาวิญญาณัง เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ สังขารนั้นคือเหตุ คือปัจจัย คือความเป็นไปแห่งปฏิจจสมุปบาท ก็สังขารนั้นเราทำเองหรือมีใครทำให้ สังขารนั้นทั้งเราไม่ได้ทำเอง ทั้งไม่มีใครทำให้ สังขารนั้นมีได้เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย อวิชชาปัจจยาสังขารา เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย นี้เป็นการกล่าว ปฏิจจสมุปบาทในส่วนแห่งความเกิดนั้นทั้งโดยอนุโลมและปฏิโลม กล่าวอย่างนี้ สาธุ